สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ เช้าของวันที่เจ็ด วันที่เจ็ดนะคะ เป็น น่าจะเป็นวัน จันทร์ เป็นจันทร์ที่เจ็ดนะคะ ก็มาเล่า มาเล่าแชร์ประสบประสบการณ์เกี่ยวกับการป่วยเป็น เป็นโรค เป็นโรคที่ คือโรคฮิตที่ไม่มีใครอยากจะเป็นนะคะ ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะได้มาแชร์เรื่องนี้นะคะ จะได้มาแชร์เรื่อง เรื่อง เอ่อ ติดโควิด สิบเก้า ก็คือ เป็นคนที่ฉีดวัคซีนครบนะคะ โชคดีมากเลยค่ะ ถ้าไม่ฉีดไว้อาการอาจจะแย่กว่านี้ ก็คือมีเล่าให้ฟังสองครั้งนะคะ ฉีดวัคซีนครบ สามเข็มไปอเมริกานะคะ แล้วไปติด ไปติดโควิดสายพันธุ์โอไมครอน อันนั้นก็คือสองอาทิตย์นะคะถึงหาย แล้วก็กลับมาปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตอนนั้นกลับมาแล้วก็มาติดอันนี้ค่ะ เพิ่งติด เพิ่งหายเนี่ยนะคะ อีกครั้งหนึ่งปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มรู้ตัวว่า ติดก็คือเริ่มไอนะคะ เย็นของวันที่ ยี่สิบแปด กลับมาจากเที่ยวพัทยานะคะ ดีนะคะที่ไม่ติดหลานๆ คือ เราก็คิดว่าเราเป็น เป็นหวัดธรรมดาค่ะ เพราะว่า เพราะว่าเราก็ใส่แมสนะคะ ล้างมือตลอด เราไม่ได้คุยอะไรกับใครเลยนะคะ ก็คือ แต่เราเดินทางไปในที่ที่เป็นสาธารณะก็คือเป็นสถานี สถานีบขสอะไรนะคะ ขึ้นรถทัวร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีผู้คนก็ไม่เยอะนะคะ แต่พอกลับมาเริ่มมีอาการไอก็แล้วไป แล้วไปอาบน้ำก็ได้ยินเสียงเปาะในหูนะคะ พอเกิดเสียงเปาะในหูปุ๊บเนี่ย เฮ้ย หูเราอื้อ เราไม่ได้ยินเสียงเลย ลองใส่หูฟังดูมันก็ไม่ได้ยินเสียงนะคะ ไม่ได้ยินเสียง อุ้ยเราทำไงเนี่ย หูเราไม่ได้ยินละข้างนี้ แล้วก็ เราก็มันก็มีน้ำออกมานิดหน่อยนะคะ แต่เราก็ไม่กล้า ไม่กล้าแคะมาก หูก็อื้ออย่างนั้น พอตกกลางคืนก็จะไอมาก ไอ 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 พอวันที่ วันที่สองต่อมาเริ่มมีอาการไข้ตัวร้อน ตัวร้อนจัด แล้วก็เราก็กินยาตามอาการของเรานะ ก็คือเราก็มียาแก้ไอ ยาแก้ไข้ แล้วก็ แล้วก็มียาอมนะคะ พอวันที่สองนี่คือไอหนักมาก เป็นไข้จนต้องใช้ ใช้ผ้าเช็ดตัว ต้องใช้ผ้าชุบน้ำแล้วก็มาเช็ด เช็ดตัวนะคะ ลด ลดไข้ ปวดหัวหนัก ไอหนักวันที่สอง พอ เอ่อ กินยาตามอาการไปเรื่อยๆนะคะ จนวันที่สามเนี่ยลุกขึ้น ก็เลยไม่ว่าไม่ได้แล้วต้องไปหาหมอ แล้วก็เลยไปหาหมอที่ ที่โรงพยาบาลที่ค่ายจิรประวัตินครสวรรค์นะคะ ก็จะเอ๋เลยตรวจพบตรวจพบว่าเป็น แล้วก็มีคนไปตรวจก็ติดเยอะมากนะคะ มีทั้งเด็กมีทั้งคนหนุ่มคนสาวหรือคนอะไร ก็คือ แปลกใจมากแต่ดีใจดีใจที่การติดครั้งนี้มันเหมือนกับไข้หวัดธรรมดา แล้วก็ไม่มีอาการหนัก ก็เลยมานึกขอบคุณวัคซีนที่เราฉีดไว้นะคะ ได้ฉีดไว้สามเข็ม แล้วก็พอติดโอไมครอนที่อเมริกาก็ฉีดอีกหนึ่งเข็มที่อเมริกาก็เป็นสี่เข็มนะคะ แล้วก็มาติดครั้งครั้งนี้ค่ะ คือ ศรัทธาในวัคซีนมากค่ะ เพราะว่ารู้เลยว่าถ้าไม่มีวัคซีนเนี่ยเราคงจะแย่กว่านี้ ติดคราวแรก สิบห้า วันนะคะ โอไมครอนติดคราวนี้ เจ็ด วัน อาการดีขึ้นภายใน เจ็ด วันเนี่ยค่ะเพื่อน พอคุณหมอให้ยามาก็ทานยามาอีก สาม วันนะคะ สี่ วันนี้ก็ครบแล้ว วันนี้ตื่นขึ้นมาเป็นเช้าแรกที่ไม่ปวดหัว ไม่มีไข้นะคะ ไม่ไอ นะคะ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ที่อวยพรให้หายไวๆ แล้วก็เราเราก็ต้องดูแลตัวเอง คือมาคุยให้เพื่อนๆฟังเป็นประสบการณ์ บางทีเราคิดว่าไม่ไม่มีไม่มีเชื้อโรคนี้แล้วอยู่มันไม่ใช่นะคะ มันยังมีอยู่ แต่การติดนะมันก็ง่ายขึ้น แต่การรักษาก็ก็ง่ายขึ้นอีกนะคะ เพราะฉะนั้น คือต้องดูแลตัวเองดีๆ ทุกอย่างค่ะ ขอให้เตือนเตือนเพื่อนๆด้วย คือเพื่อนๆเนี่ยก็คงจะ ก็คงจะดูแลตัวเองดีอยู่แล้วนะคะ แต่บางครั้งเราลืมไปแม้แม้กระทั่งเราไม่ได้ล้างมือแป๊บเดียวแล้วเรามาจับหน้าจับตา อะไรเงี้ยตัวเองเป็นคนชอบจับหน้าจับตาจับหูอะไรเงี้ยก็คือติดนิสัยมันก็คงติดมาจากอันนี้นะคะ คือตอนนี้อัปเดตว่าหายแล้วค่ะ ต่อไปนี้ก็คือจะดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้น แต่ยังใส่แมสอยู่นะคะ ยังใส่แมสอยู่ กักตัวแล้วกักตัวกักตัวก็ห้าวันแล้วก็ก็ยังใส่แมสอยู่ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครบสิบวันแล้วนะคะ ก็มาคุยเพื่อนๆฟัง ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ แล้วฉีดวัคซีนไว้นะคะ รับรองช่วยได้อย่างแน่นอนค่ะเพื่อนๆ นี่หน้าสดที่ตื่นขึ้นมายังไม่ได้ล้างหน้าแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ทาอะไรเลย เขาอาจจะโทรมนิดนึงนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อน